หลายๆอย่างจ้ะ ทั้งหมกแหน่ แล้วก็เฮ็ดห่อขนมแหน่ เฮ็ดหมก เฮ็ดห่อขนมเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดหมก เฮ็ดขนมแหน่ พี่น้องเอ้ย พวกนี้ รู้สึกว่างามจ้ะพี่น้อง ใบมันก็ใหญ่พี่น้อง บัดเฮ็ดขนมเนาะ สวัสดี สวัสดีจ้ะพี่น้อง พี่น้อง ยายทองพามาเบิ่งต้นกล้วยจ้ะพี่น้อง ยายทองปลูกไว้จ้ะ หมกแหน่ ประกอบหลายๆอย่างจริงๆจ้ะพี่น้อง ลำต้นนี่ก็เฮ็ดแกงใส่หยวกเนาะจ้ะเนาะ เชิญชมกันนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง คุณสมบัติ กดหัวใจให้ทองเด้อจ้าเด้อ หัวใจให้นำแน่ เจอกันใหม่อีกจ้า สวัสดีจ้า เฮ็ดกัดกะ เฮ็ดต่างๆเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดขัน จ้ะ กำลังงามพี่น้อง เบิ่งเด้อจ้าเด้อ คุณสมบัติของกล้วยนี่ก็ประโยชน์หลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ สร้างสรรค์จ้า คลิปนี้จบเพียงเท่านี้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณหลายจ้ะพี่น้อง ที่ชมกันนะจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจั่งใดน้อ คลิปนี้เสนอ ที่ทองนำเสนอก็ถืกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ทองเด้อพี่น้องเด้อ แสดงความคิดเห็นอย่าง เชิญชมกันนะจ้ะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีพร้อมจ้ะ บรรยากาศก็ดีพร้อม เจอกันใหม่อีกจ้า สวัสดีจ้า เอาหน่อเพิ่นไปขยายพันธุ์นะ ขยายพันธุ์ ปลูกง่ายจ้ะพี่น้อง ปลูกบ่ยากดอกกล้วย อย่าปลูกที่สูง ปลูกที่ต่ำๆจักหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ว่าจะต่ำแฮงเด้อพี่น้อง ต่ำพอดี ปลูกง่าย ปัก ปลูกใส่ก็แต่เกิด ง่าย เชิญชมกันเด้อจ้ะ เชิญชมกันเด้อพี่น้องเด้อ ขันแปดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ลำต้นมันก็แกงหยวกก็ได้ ใบเพิ่นนี่เฮ็ดบายศรี เฮ็ดหยังประดับประดิษฐ์ บายศรีสู่ขวัญ แล้วก็จะหมกประกอบอาหารนั่นแหละเนาะ หมกแหน่ ไปห่อหมก หน่อมันขยายพันธุ์จ้ะเนาะ ยังบ่ทันจบจ้ะพี่น้อง ยังบ่ทันจบเด้อ หญ้า อันหน่อมันสิขยายพันธุ์จ้ะ หน่อน้อยมัน หน่อน้อยมันเนาะ เชิญชมนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีพร้อมจ้ะ บรรยากาศก็ดีพร้อม เชิญชมนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีพร้อมจ้ะ บรรยากาศก็ดีพร้อม กดหัวใจให้ทองแหน่จ้ะเด้อ หัวใจให้นำแหน่ หลายๆ อย่างจ้ะ ทั้งหมกแหน่ แล้วก็เฮ็ดห่อขนมแหน่ เฮ็ดหมก เฮ็ดห่อขนมเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดหมก เฮ็ดขนมแหน่ เฮ็ดกะ เฮ็ดต่างๆ เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดขัน จ้ะ ก็งามพี่น้อง เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ คุณสมบัติของกล้วยนี่ก็ประโยชน์หลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดหมกแหน่ ประกอบหลายๆ อย่างจริงๆ จ้ะพี่น้อง ลำต้นนี่ก็เฮ็ดแกงใส่หยวกเนาะจ้ะเนาะ ธรรมชาติจ้ะ อยู่แบบธรรมชาติพี่น้อง ลมพัดเย็นสบาย สวยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย บักเบงแหน่เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เบิ่ง สวยๆ พี่น้อง งามงาม กล้วยถืกฝนใหม่น่ะงามพี่ เชิญชมกันเด้อจ้ะ เชิญชมกันเด้อพี่น้องเด้อ กดหัวใจให้ทองแหน่จ้ะเด้อ หัวใจให้นำแหน่ หน่อมันขยายพันธุ์จ้ะเนาะ ยังบ่ทันจบจ้ะพี่น้อง ยังบ่ทันจบเด้อ หญ้า อันหน่อมันสิขยายพันธุ์จ้ะ หน่อน้อยมัน หน่อน้อยมันเนาะ ลำต้นเฮากล้วยมันตั้งแต่ขึ้นมาตั้งแต่ปลูกทีแรกเนาะจ้ะเนาะ ใบเพิ่นก็ประกอบการคือว่า ไปเฮ็ดขันห้า บักเบงแหน่เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เบิ่ง สวยๆ พี่น้อง งามงาม กล้วยถืกฝนใหม่น่ะงามพี่ ดีจ้ะพี่น้อง ลำต้นเฮากล้วยมันตั้งแต่ขึ้นมาตั้งแต่ปลูกทีแรกเนาะจ้ะเนาะ ใบเพิ่นก็ประกอบการคือว่า ไปเฮ็ดขันห้า กดหัวใจให้ทองเด้อจ้าเด้อ หัวใจให้นำแน่ บายศรีสู่ขวัญ แล้วก็จะหมกประกอบอาหารนั่นแหละเนาะ หมกแน่ ไปห่อหมก ตองไว้จะไปวัดของเพิ่นก็ตั้งแต่ปลูกเนาะ คันมีหน่อเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเพิ่นมีหน่อนี่ก็ขันแปดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ลำต้นเพิ่นก็แกงหยวกก็ได้ ใบเพิ่นนี่เฮ็ดบายศรี เฮ็ดหยังประดับประดิษฐ์ สวัสดี สวัสดีจ้ะพี่น้อง พี่น้อง ยายทองพามาเบิ่งต้นกล้วยจ้ะพี่น้อง ยายทองปลูกไว้จ้ะ เชิญชมกันเด้อจ้ะ เชิญชมกันเด้อพี่น้องเด้อ เชิญชมกันเด้อจ้ะ เชิญชมกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาหน่อเพิ่นไปขยายพันธุ์นะ ขยายพันธุ์ ปลูกง่ายจ้ะพี่น้อง ปลูกบ่ยากดอกกล้วย อย่าปลูกที่สูงพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ห่อหมกทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เฮ็ดขนมหมก แล้วก็เฮ็ดขนมต้ม ขนมที่เนาะจ้ะเนาะ ประมาณนั้นล่ะ อีหลีจ้ะพี่น้อง อีหลีจ้ะพี่น้อง วัดของเพิ่นก็ตั้งแต่ปลูกเนาะ คันมีหน่อเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเพิ่นมีหน่อนี่ก็งามพี่น้อง เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ คุณสมบัติของกล้วยนี่ก็ประโยชน์หลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้อง งามงาม เชิญชมกันนะจ้ะพี่น้องเด้อ เชิญชมกันนะจ๊ะ เชิญชมกันนะพี่น้องเด้อ เป็นจั่งใดน้อ คลิปนี้เสนอ ที่ช่องนำเสนอก็ถืกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเด้อพี่น้องเด้อ แสดงความคิดเห็นอย่างพี่น้องเอ้ย เนี่ย รู้สึกว่างามจ้ะพี่น้อง ใบมันก็ใหญ่พี่น้อง บัดนี้ขนมเนาะ บายศรีสู่ขวัญ แล้วก็จะหมกประกอบอาหารนั่นแหละเนาะ หมกแหน่ ไปห่อหมก